ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า อาตมาภาพเองพระ Akkapuno ล้อทองพนิชเป็นผู้บรรยาย วันนี้ทางวัดก็ได้มีการแห่ผ้าพระเวทแล้วก็จะเรียงลำดับภาพให้ดู และจะเล่าความเป็นมาและปลีกย่อยเรื่อยๆ โครงสร้างของนิทานพื้นบ้านคืออะไร หมายถึงอะไรกำหนดเป็นยังไง ก็จะอธิบายให้ฟังความหมายกำหนดความเป็นนิทานของแต่ละประเภท ซึ่งประกอบด้วยพฤติกรรมหลักๆของตัวละครมาเรียงร้อยต่อกันอย่างมีระบบสัมพันธ์กัน การศึกษาโครงสร้างนิทานวางอยู่บนความเชื่อนิทานในแต่ละวัฒนธรรม มีกฎมีการดำเนินเรื่องของตนเอง เช่นเดียวกับที่ภาษาแต่ละวรรณภาษามีไวยากรณ์เป็นของตนเอง โครงสร้างของนิทานจะสะท้อนความคิดระบบความคิดวัฒนธรรมของเจ้าของนิทานเมื่อพิจารณาโครงสร้างนิทานในภาพพระเวทที่ยาว ความคิดที่กำกับเนื้อหาของนิทาน คือความคิดเรื่องนรกภูมิ มนุษยภูมิ สวรรคภูมิ อันได้รับอิทธิพลจากไตรภูมิพระร่วง ภาพวาดต้นเรื่องเป็นเรื่องราว เป็นเรื่องเล่า นิทานพระเวสสันดร พระมาลัยและพระพุทธเจ้าเป็นตัวแทนของพุทธศาสนามีสถานภาพที่สูงส่งกว่าพระอินทร์และเทวดาบนสวรรค์ แม้ตอนจบในนรกภูมิพระมาลัยและพระอินทร์มีสถานภาพเทียบเท่า เทพเจ้าผู้ปลดปล่อยบาปและความทุกข์ให้กับผู้ทำผิดศีลในโลกมนุษย์โครงสร้างของนิทานที่กำกับภาพวาดภาพพระเวทคือความเชื่อของเรื่องนรกสวรรค์มนุษยภูมิและนรกภูมิ นิทานเรื่องพระเวสสันดรประกอบด้วยอนุภาคย่อยๆที่เสนอตัวอย่างพฤติกรรมที่นำไปสู่สวรรค์และนรกภูมิ เป็นแก่นแกนแก่นของเรื่อง ซึ่งไม่ตรงกับแก่นเรื่องในตัวบทหลายลักษณะในด้านวรรณกรรม และด้านกรเทศพระเวทที่มุ่งเน้นนิพพานหรือหลุดพ้นจากความแตกต่างของแก่นเรื่องที่แสดงการเขียนภาพพระเวทของแต่ละชุมชนเป็นสิ่งที่แสดงถึงการคิดต่างอย่างเสรีภาพแหวกจากแนวคิดของศูนย์กลางทางการเมืองทางด้านศาสนาทางเศรษฐกิจในเขตนครและเขตเมือง ส่วนภาพพระเวทประเภทที่สองประกอบด้วยภาพพระมาลัยขึ้นไปไหว้พระเกศแก้ว ส่วนภาพพระเวทแบบที่สองประกอบด้วยพระมาลัยขึ้นไปไหว้พระเกศเก้าจุฬามณีบนสวรรค์พร้อมกับพระอินทร์และเทวดาคู่กับภาพพระเวทสิบสามกัน โครงสร้างนิทานแนวนี้แสดงความเชื่อ การทำบุญ การบำเพ็ญปรมัตถทาน หรือมหาทานเป็นปัจจัยนำไปสู่สวรรค์ ภาพวาดวิถีนี้ไม่กล่าวถึงนรกภูมิ ขนาดของภาพเน้นตัวละครโดยวาดเป็นภาพขนาดใหญ่แสดงพฤติกรรมและการเล่าเรื่องราว แต่ละภาพไม่สร้างความรู้สึกไม่สร้างจินตนาการเป็นภาพที่มีลักษณะแข็งทื่อเช่นเดียวกับโครงสร้างของภาพวาดแนวที่สามที่ไม่กล่าวถึงสวรรค์นรกบอกเล่าเรื่องราวเฉพาะนิทานพระเวสสันดรเท่านั้นเป็นการวาดโดยประหยัดวัสดุเพื่อวางจำหน่ายโดยเฉพาะผู้วาดดูเหมือนจะขาดศรัทธาในการสร้างงานในหนึ่งภาพจะบรรจุเหตุการณ์หนึ่งอนุภาพเท่านั้นการวาดแนวนี้คล้ายกับการวาดจิตรกรรมฝาผนังประดับรอบศาลาโรงธรรมซึ่งมีขนาดกว้างยาวและมุ่งสอนพุทธศาสนาหลายเรื่องมีทั้งศาสนาบุคคลศาสนาวัตถุศาสนาธรรมประดับรอบศาลาโรงธรรมโครงสร้างเฉพาะนิทานพระเวสสื่อสารความคิดอนิจจลักษณะความแปรเปลี่ยนของชีวิตและการให้ทานไม่ยึดติดในทรัพย์สินทั้งปวงภาพพระเวทในฐานะพุทธศิลป์ที่มีการวาดแบบพระบทและแบบผ้าแบบม้วนยาวแบบพิมพ์และจิตรกรรมฝาผนังหรือแต้มหูปงานจิตรกรรมทุกรูปแบบที่มีหน้าที่สำคัญในหลายประการคือเป็นการประกอบเรื่องราวนิทานเรื่องพระเวสสันดรให้เข้าใจง่ายๆให้เห็นเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนนอกจากนี้ยังใช้ประดับศาลาโรงธรรมและใช้กั้นสนามกลางแจ้งให้เป็นคีรีวงกตหรือเขาวงกตซึ่งเป็นที่ประทับของพระเวสสันดรในขณะบำเพ็ญพจน์เป็นดาบสภาพพระเวทม้วนยาวกรณีนี้ทำหน้าที่คล้ายฉากส่วนบทบาทแฝงเร้นสำคัญรองลงมาคือเกิดจากฝีมือช่างวาดที่มีความสามารถสูงคุณภาพภาพวาดเปรียบได้กับงานวิจิตรศิลป์เส้นและลายพู่กันที่ระบายพื้นผ้าสามารถแสดงอารมณ์สะเทือนใจเกิดถึงรสมหัศจรรย์ตามเนื้อเรื่องโดยเฉพาะภาพวาดแนวอีโรติกในกัณฑ์ชูชก กัณฑ์มหาพล กัณฑ์มหาราช กัณฑ์เพิ่มตอนพระมาลัยหรือพระพุทธเจ้าท่องแดนนรกภาพวาดแนวอีโรติกเหล่านี้ประกอบเฉพาะปรากฏเฉพาะช่างฝีมือพื้นบ้านอีสานภาพพระเวทที่มีอนุภาพเหตุการณ์อนุภาคเหตุการณ์อนุภาคเดียวปรากฏในกัณฑ์ทศพร กัณฑ์จุลพล กัณฑ์มหาพล กัณฑ์วนประเวศและศักติกันภาพพระเวทที่มีอนุภาคเหตุการณ์หลายๆภาพหลายๆอนุภาคได้แก่ปรากฏการณ์เล่าเรื่องภาพพระเวสสันดรได้แก่ปรารภเหตุการณ์เรื่องพระเวสสันดร กัณฑ์หิมพานต์ พานกัน กัณฑ์ชูชก กัณฑ์มัทรี นครกันกันเพิ่มคือพระพุทธองค์หรือพระมาลัยโปรดสัตว์นรกกันที่มีหลายๆอนุภาคเหตุการณ์คือ สามถึงเจ็ด อนุภาคคือกันมหาราชความหลายอนุภาคของการนี้ส่งผลต่อการตีความแก่นหลักของเรื่องพระเวสสันดรภาพประกอบด้วยชูชกนำสองกุมารหลงทางเข้าสู่กรุงศรีพีพระเจ้ากรุงสัญชัยได้ไถ่ตัวหลานทั้งสองออกจากชูชกชูชกบริโภคอาหารจำนวนเจ็ดอย่างอย่างละเจ็ดหม้อชูชกธาตุไฟแตกสลายพระสงฆ์เณรอมาตย์ชาวบ้านทำพิธีส่งสการหรือเผาชูชกชาวบ้านร่วมฉลองเล่นงานรื่นเริงในงานศพชูชกภาพลักษณ์ของชูชกในการนี้เป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ความมั่งมีไม่อดอยากไม่อดตายเพราะทุกข์แต่ตายเพราะเสพสุขอย่างมหัศจรรย์จึงมีผู้ศรัทธาบูชาเหรียญรูปชูชกเพื่อหวังผลความมั่งคั่งร่ำรวยเป็นสุขเมื่อพิจารณาภาพผ้าพระเวทม้วนยาวแบบสองมิติแบนๆแนวจารีตช่างภาพได้เพิ่มเติมเรื่องราวซึ่งเป็นคติความเชื่อและเป็นวิถีจริยธรรมที่เป็นบรรทัดฐานสำคัญชีวิตประจำวันคือเรื่องการลงโทษคนชั่วให้รางวัลคนดีและได้แสดงความเชื่อมั่นในบารมีของพระพุทธเจ้าบารมีของพระอรหันต์คือพระมาลัยซึ่งเป็นศาสนบุคคลในประเพณีท้องถิ่นนับได้ว่าชุมชนท้องถิ่นที่เป็นเจ้าของภาพพระเวทสามารถประกอบสร้างทั้งพุทธศิลป์คือวาดภาพบนผ้าผืนยาวๆสามารถต่อเติมวรรณศิลป์ที่เป็นเรื่องเล่าเรื่องราวตามคติความเชื่อของชุมชนโดยไม่ติดกรอบประเพณีบุญผะเหวดแบบวัฒนธรรมหลวงนอกจากนี้ภาพวาดบางผืนมีการผนวกกันและตัดทอนบางกันเช่นผนวกกันจุลพลกับมหาพลหรือตัดทอนกันวรรณประเวศและศักติกันการเรียงร้อยแบบนี้คล้ายกับการเทศน์พระเวทในปัจจุบันที่รวบรัดตัดตอนเนื้อเรื่องเพื่อประหยัดเวลาให้การทำบุญพระเวทให้เสร็จโดยเร็วเพราะต้องการเวลาไปทำงานอื่นในชีวิตประจำวันและผู้ฟังเทศน์มีศรัทธาน้อยลงการทำบุญเป็นไปเพื่อสืบทอดประเพณีฮีตสิบสองโดยขาดสำนึกทางศาสนาอย่างแก่นแกนของความหมายหรือปรัชญาธรรมความเปลี่ยนแปลงของพระพระเวทเป็นศิลปกรรมของชาวบ้านหรือเรียกอีกอย่างว่า folk art ที่มีการประกอบสร้างอย่างต่อเนื่องนับร้อยปีบทบาทหน้าที่สำคัญส่วนประกอบส่วนหนึ่งของประเพณีบุญผะเหวดหรือบุญมหาชาติหน้าที่โดยตรงบอกเล่านิทานพระเวสสันดรผ่านภาพเขียนในหลายลักษณะเช่นเป็นผ้าศักดิ์สิทธิ์ในพิธีเชิญพระเวสสันดรเข้าเมืองในชุมชนขนาดใหญ่ ชาวบ้านทุกวัยจะพร้อมใจกันกระทำพิธีอัญเชิญสี่กษัตริย์หรือหกกษัตริย์คือพระเวสสันดร นางมัทรี กัณหาชาลี นางผุสดี พระเจ้าสัญชัย จากเขาคีรีวงกตซึ่งเป็นป่าเข้าสู่เมืองกรุงศรีพีหรือวัดในหมู่บ้าน ชุมชนชาวนา พระภิกษุและผู้สูงอายุเข้มแข็ง บรรยากาศตอนแห่พระเวสสันดรเข้าเมืองจะสนุก และชาวบ้านร่วมกลุ่มแสดงความสามัคคีอย่างเข้มแข็ง เชื่อว่าการเกษตรกรรมจะได้ผลดีข้าวปลาอาหารธัญญาหารสมบูรณ์ในแต่ละชุมชนเมือง ผู้คนค้าขายและราชการแห่ผ้าพระเวทไม่มีความหมายอื่นสำคัญ ไม่มีความหมายมากไปกว่านี้ บางแห่งตัดพิธีแห่ผ้าพระเวทออก โดยให้เหตุผลว่าเสียเวลาต้องทำงานอื่นๆ บทบาททางสังคมของผ้าพระเวทจึงลดลง นอกจากนี้หากวัดสร้างศาลาการประเรียนขนาดใหญ่แล้วจะมีภาพจิตรกรรมฝาผนังเรื่องราวพระเวสสันดรรอบศาลา ผ้าพระเวทจึงลดหมดบทบาทลง ด้านการประดับตกแต่งจึงใช้เป็นประโยชน์ใช้สอยสำคัญอีกประการหนึ่งเยาวชนรุ่นลูกรุ่นหลานจึงขาดโอกาสได้เห็นได้สัมผัสกับผ้าพระเวทสี่กษัตริย์เข้าเมือง ซึ่งเป็นการแสดงบทบาทสมมุติที่ชาวบ้านเป็นผู้แสดงร่วมกันด้วยความศรัทธาและความเชื่อมั่นในบุญ เมื่อขาดพิธีกรรมความคิดมุมมองที่มีต่อผ้าพระเวทจึงเปลี่ยนไป เช่นศรัทธาน้อยลง ความเชื่อมั่นในอานิสงส์การฟังเทศน์ให้ครบ สิบสามกัน แล้วได้ขึ้นสวรรค์ก็สั่นคลอน คงเหลือแต่เฉพาะผู้มีอายุที่นั่งฟัง ในชุมชนขนาดเล็กๆบางวัดมีภิกษุเพียงรูปเดียวขาดความต่อเนื่องของประเพณี และการทำบุญให้ครบทุกขั้นตอนแทบเป็นไปไม่ได้ ขั้นตอนที่เหลือถูกตัดทอนออก การแห่ผ้าพระเวทและการเทศน์แบบครบถ้วนมีคุณธรรม การทำบุญเปลี่ยนแปลงจากการทำบุญเพื่อฟังธรรม เป็นการทำบุญเพื่อให้ทานเน้นการบริจาคให้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วเสียมากกว่า การเทศแถมสมภารคือประกาศยกย่องผู้ให้พร ผู้บริจาคทาน ผู้บริจาคเงินดังกล่าวกลบเสียงเทศพระเวทจนแทบไม่ได้ยินเสียงเทศพระเวทส่งผลให้ตัวบทบาทและคัมภีร์พระเวทขาดการสื่อสารไปยังชาวบ้าน หรือกล่อมเกลาทางศีลธรรมด้วย นิทานพระเวทจึงลดตัดทอนลงไม่ถูกผลิตซ้ำในด้านการรับสารการสื่อสารการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญออกสุดท้ายนี้ขออำนวยอวยพรอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ขอบุญบารมีทั้งหลายจงมาอภิบาลคุ้มครองผองภัยให้ท่านและครอบครัวบริวารและกัลยาณมิตรญาติธรรมจงพบแต่ความสุขความเจริญให้พ้นจากสรรพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรอย่าได้มาแผ่วพานให้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบูรณ์พูนผลตลอดทั่วทุกคนทุกท่านเทอญอาตมาภาพเองพระ Akkapuno ล้อทองพาณิชย์เป็นผู้บรรยาย และยังมีต่อใน อี พี หน้านะครับ เรื่องพระเวสสันดร ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมและรับฟัง